ที่ค้างในความรู้สึก ว่าลึกๆเธอคิดยังไง รัก เธอเท่าไร แต่ไม่เคยพูดกัน อะไรที่อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้ มันมีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้นคืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า เป็นคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถาม กลัวว่าเธอเปลี่ยนไป ไม่ถามยังดีสักกว่า เพราะฉันรู้เธอเราถามกัน กลัวคำคำนั้น อาจจะทำร้ายใจ อะไรที่อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้ มันมีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้น คืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถาม กลัวรับมันไม่ไหว เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถาม กลัวรับมันไม่ไหว
เป็นอะไรครับ
อยากรู้แต่ไม่อยากถาม
ทำไมอ่ะ
หืม
ทำไม
มันชื่อเพลง
เอาก็อยากรู้ทำไมไม่ถามอ่ะ
แต่ตอนนี้อยากรู้แล้วแหละว่าเนื้อหาของข่าวที่ <coughs> คุณนี้เตรียมมาเป็นยังไงนะครับอ่ะลองฟังกัน
เอาที่จริงผมไม่มีสาระนะวันวันหนึ่งอะแต่วันนี้ผมขอมีสาระหนึ่งพอดี
อืม
คนเราอะโลกโซเชียลอะ
อ่า
พอดีผมไปเจอของข่าวสดมาเหมือนกันนะครับว่า
อือฮึอือฮึ
พ่อช็อกวันนี้รู้สึกว่าวันนี้อุดรของเราเนี่ย ตามตามที่ผมดูเนี่ยนะว่าอุดรวันเนี้ย
อือฮึอือฮึ
ขึ้นมาเกือบห้าคดี
โอ้โหเยอะมากเยอะเยอะมากเลยอุดรตอนนี้ผมบอกแล้วครับอย่าไปเปลี่ยนครับซอยเจ็ดอะ
นี่คือล่าสุดนะครับ คือวันนี้
อ่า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 เราฟัง
แต่ดึกแล้วแหละแต่นี่เป็นช่วงของเมื่อวานนี้มั้ง
อ่าอ่าอ่า
นะครับ ก็คือเหมือนกับลูกสาวนะครับ ดาวมหาลัยด้วย
อืม
ดาวมหาลัยนี่ไม่ใช่พี่สามารถแมกกาแดนนะครับ
<laughs> โอเค
คนละดาวกันนะครับ
อ๋อชัดเจนชัดเจนชัดเจน
นะฮะ ก็คือเมื่อเวลาเที่ยงคืนของวันที่หก อีกค่ำคืนคืนที่แล้วอะ
อ่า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 
นะครับ จากรายงานนะครับ ข่าวว่าก็คือสภ.ร้อยเวรนะครับ สภ.เมืองอุดรธานีนะครับ ไล่มีก็คือเหมือนการรับแจ้งเหตุนะครับ มีการถูกคอเสียชีวิตที่บ้านดอนหัน ตำบลหนองนาคำนี่เองนะครับ ไม่แค่ไม่ไกลนะ อยู่อำเภอเมืองอุดรธานีเลยครับ
อ่า อ่าฮะ
จากหนองใสไปก็หนองนาคำละ หรือไม่งั้นก็จากแยกสกลนครนะครับ แยกบิ๊กซี อุดรสกลนครก็ใช่เลยนะครับ ก็คือส่วนของนะครับ เจ้าหน้าที่แล้วก็พร้อมด้วยมูลนิธิสว่างเมธาธรรมอุดรนะครับ แล้วก็รวมไปถึงหน่วยกู้ชีพนะครับ นำกำลังนะครับจำนวนหนึ่งรุดไปสำรวจชันสูตรนะครับ ชันสูตรพลิกศพนะครับ เกิดที่บ้านชั้นเดียวนะครับอยู่บ้านเลขที่นะครับ
อือฮึอือฮึ
เจอนะครับ สภาพศพของนางสาวชวนาถหรือว่าน้องเชานะครับ
อายุเท่าไหร่นะฮะ
สิบเก้า ปีเอง
สิบเก้าปีเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหกว่าพ่อแม่จะเลี้ยงโตมาขนาดนี้
ไม่น่าเลยนะ หน้าตาน่ารักด้วยนะครับ ใช้เชือกไนลอนนะครับ
ทำไมอ่ะชั่วโมงนั้นทำไมไม่นึกนึกถึงนี้ธีรพันธ์
บ้า คนละประเด็นกัน
อ๋อ
นะครับ เจอพอดีคือบ้านเราเนี่ยไม่ติดฝ้าเพดานเนี่ย ก็เหมือนกับเอาเชือกไนลอนนะครับ รัดคอตัวเองแล้วก็แขวนไว้บนฝ้าเพดานนะครับ
อือฮึอือฮึ
เจอเก้าอี้สีน้ำเงินนะครับ ที่ใช้ปีนขึ้นไปนะครับ เพราะว่าโหลดจากเก้าอี้ปั๊บก็โอเคนะครับ ตามนี้
โอเค
นะฮะ
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องนึกถึงสภาพตอนตอนที่จะขาดใจนะ
ใช่ครับผมแล้วก็
ทรมานมาก
สภาพศพนี่ก็คือเหมือนกับการยังสวมใส่ชุดนักศึกษาอยู่เลยนะครับ มีคุณพ่อนะครับ คุณพ่อนรงค์แล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับ อายุคุณพ่อก็อายุ ห้าสิบ เองนะครับ สี่สิบห้า ปี ส่วนของคุณแม่นะครับ ในที่เกิดเหตุนะครับ พบโทรศัพท์ของผู้ตายนะตกอยู่ข้างตัวมี
รุ่นอะไรครับ
ฮะ
รุ่นอะไรครับ
ไอ้บ้าจะถามทำไม
หืม
รุ่นจะถามทำไม
เอาอยากรู้มือถือทิ้งทิ้ง
ไอโฟน แปด เอส
โอ้
อยากได้ไหม
โอ้ ไม่ผมไม่อยากได้อะ
<laughs>
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาได้ใช้แน่นอน
ไอ้บ้า
นู่นนะครับไปอยู่เป็นสตีฟจ็อบส์จริงๆแล้วนะครับในเรื่องของการฆ่าตัวตายนะครับนอกจากจะเป็นการบั่นทอนจิตใจบุพการีผู้ให้กำเนิด
บาปนะ
บาปมาก
ใช่ครับ
ไม่ได้ผุดได้เกิดครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ากว่าที่จะเป็นคนที่มาเกิดได้เนี่ยถ้าเกิดพูดในหลักพูดพูดในหลักของพุทธศาสนาแล้วเนี่ย
ใช่
โอ้ยากมากนะครับ
สติบาปัญญาเกิด
ต้องใช้ ต้องใช้กรรมกี่ภพกี่ชาติกว่าจะมาเกิดเป็นคนได้
ใช่แล้วครับเกิดมากว่าชีวิตหนึ่งกว่าจะเกิดได้นี่พยายามอย่าตายเลยแล้วกัน
หืม
เพราะกว่าจะได้เกิด
คนเรามีเป็นสัจธรรมครับเกิดแก่เจ็บตาย
ใช่ครับแล้วก็โดยข้อมูลเบื้องต้นนะครับข้าง ตัวของผู้ตายนะครับจะพบโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับมีการโทรเข้าออกซึ่งเป็นเบอร์ของแฟน
อือฮึ อือฮึอือฮึ
นี่เองนะครับแล้วก็มีจดหมายเขียนถึงคุณลุงด้วยนะครับขอร้องให้ซื้อสินค้าระหว่างที่ไปฝึกงาน
อืม
ที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับในข้อความเขียนไว้ว่าขอออเดอร์สั่งซื้อสินค้าเพื่อสุขภาพด้วยนะครับหากทำไม่ได้จะต้องเริ่มงานใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่เลย <coughs> ถ้าถ้าเริ่มต้นใหม่นะเสียดายนะ
อือฮึ
น่าจะมาฝึกงานกับ ดี เจ อาร์ต นะครับ เพราะเรามีงานให้วันละสี่ห้าร้อยอยู่
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่นะครับแล้วก็รวมไปถึงส่วนของนะครับบอกว่า ถ้าหาสินค้าไม่ได้เนี่ย จะทำให้ต้นต้นเริ่มต้นต้นงานใหม่นะครับซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เครียดนะครับจากการสอบสวนของคุณพ่อแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคของโรงแรมนะครับพ่อเนี่ยทำงานที่โรงแรมนะครับ แล้วก็หลังจากกลับบ้านเนี่ย ก็เคาะห้องของลูกสาวเนี่ย
อือฮึ
เคาะตั้งนานก็ไม่เจอสักทีหนึ่งก็เลยตะโกนแล้วตะโกนอีกนะครับก็เปิดประตูเข้าไปดูนะครับก็เจอกับ ถึงกับผงะนะ ทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะครับกับเป็นลมแล้วไปทีเดียวนะครับว่า
อืม
ก็พบกับลูกสาวที่ผูกคอตัวเองตายคาชุดนักศึกษาเลย แต่สถาบันเนี่ย